เมื่อฉันให้แฟนเล่นเกมครั้งแรก
อ้าวตกน้ำตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้าทำไมเขาไม่อยู่
เต็งเดินช่วง เดี๋ยวเอานี่ไปก่อนแล้วกัน
ติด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 
ติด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 อันนี้โยนเข้าไปเลยเต็งโยนหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
สามเอายังไม่เต็งตกไปแล้วอะ เอาไป
หนึ่งสอง
หนึ่งสองเฮ้ยไม่เอาตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดินกันเดินกันโอเคหนึ่งสองสาม
เออ
โอเค อันนี้โยนเข้าไป
แล้วทีวีมันอยู่ตรงนี้
ขึ้นไปขึ้นไป อันนี้ทางลัดเหรอเนี่ยนั่นทางลัดเฉย
ไหนทางลัด
นั่นน่ะขึ้นรถไปกระโดดขึ้นรถไปเลยน่ะ เต็งเขาจะเอาอันนี้ไป
อุ้ยเก้าอี้เก้าอี้
ก็ดึงไม่ได้อะดึงคนเดียวไม่ได้ลูกมองลูกมอง ดึงคนเดียวไม่ได้ โยนไป โยนไม่ได้ไม่เป็นไรลากไปก็ได้
โยนโยนโยน
โยนไม่ได้นั่งอยู่ฝั่งเดียวกันเดี๋ยว
<laughs> แล้วก็
ไม่ตาย
มาเปลี่ยนพร้อมกัน
เอาเก้าอี้ไปก่อนแล้วเกะกะ
โอ้ย
ตายตายรถไฟขนส่ง โยนหนึ่งชออะไรอะไรเอาทำไมอะไหลเหรอ
ไม่มันเป็นจังหวะที่โยนไม่ได้
ลูกมองหน้าเหรอ ลูกมองหน้า
เอาใหม่เอาใหม่โยนโยนเต็งโยน โยนนี่
หนึ่ง สองสาม ไปไหนอะ ตายแล้ว ไม่โยนมันก็ได้ปะ ไม่โอ้โหอุตส่าห์จะได้เหรียญ เอา หนึ่ง
หนึ่ง
อันหนึ่ง
หนึ่ง
อันหนึ่งเอาไม่เห็นไปอะ
ไม่ มันคนเดียวก็ได้นี่
อะไร
เออโยนโยนไม่ทีละฝั่ง
โยนไม่ได้ เขายืนรอไป
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
เออโยนหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่ง
นับนานเกินไม่ได้เหรอนับนานเกิน มันเลื่อน อันนี้ไปได้อยู่
มาทางนี้
ทางนี้
เต็ง
ทางนี้เอาติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ ติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ ได้แล้วได้แล้ว โอ๊ยเอาเก้าอี้ไปไกลก่อนดิ ไปลูกจะหลับไป ฟังเราเพลินเกิน
มานี่มานี่เต็งมานี่
ไปไหนอะ